และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะช่อง 3 ของเรานะคะ ยังมีหมัดเด็ดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดนะคะ กับซีรีส์วายเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าคุณได้ไปต่อ To Be Continued ค่ะ เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้โห อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เพราะหลังจากคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ผู้บริหารช่อง 3 ได้เปิดตัวโปรเจกต์ซีรีส์แนว Girls Love นะคะ หรือที่เรียกว่ายูริเป็นครั้งแรก จนกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ ล่าสุดช่อง 3 ก็ขอปล่อยอีกหนึ่งหมัด ด้วยซีรีส์แนว Boys Love หรือว่าซีรีส์วายค่ะ โดยจับมือกับบริษัทมันดีเวิร์กจำกัดหรือค่ายดูมันดีที่สายวายรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่ถือว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจ และขยายมุมการผลิตคอนเทนต์มาในตลาดของซีรีส์ของ Girls Love และก็ Boys Love นั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความหลากหลายในแนวคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ฐานผู้ชมให้แบบรอบด้านมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะซีรีส์วายเนี่ยไม่ใช่เป็นซีรีส์เฉพาะกลุ่มอีกต่อไป
อืม
แต่สามารถสร้างการพูดถึงกระแสตอบรับนะคะ ทั้งในประเทศไทยและระดับโลกเลย ซีรีส์คุณได้ไปต่อค่ะ มาจากนิยาย bestseller นะคะของณัฐกร และนอกจากจะได้ทีม มันดีเวิร์กหรือดูมันดีเป็นผู้ผลิตให้แล้ว ยังคว้าตัวน้องฟลุ๊คพงศภัทรมาประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่ นี่เขามาจริงๆนะ
อืม
จูเนียร์กาจบัณฑิตนี่เห็นนะแต่แรกอะองค์ได้
โอ้ จริง
ใช่เลย นอกจากนั้นเนี่ยยังมีนักแสดงรุ่นใหม่ในสังกัดช่อง 3 มาร่วมแสดงด้วยอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้วีรพัฒน์บ้านณคุณ เอนจอยธิดารัตน์ป๊อปปี้รัชพงศ์แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออีกหลายคนเลย รอชมกันเลยค่ะเน่
ใช่
เป็นไงวุบวาบไหมแค่โปสเตอร์นี่ก็น่าติดตามแล้วนะคะ
อืม
กับคุณได้ไปต่อ To Be Continued นั่นเองในช่วงต้นปีหน้า ผ่านหน้าจอช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ได้เลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ
ช่อง 3 เตรียมเปิดตัวซีรีส์วายเรื่องแรกของช่อง ที่สร้างมาเสิร์ฟให้แฟนคลับได้ฟินกันกับรสชาติใหม่ แค่ชื่อเรื่องก็ปังแล้วกับคุณได้ไปต่อได้คู่พระนายจูเนียร์กาจบัณฑิตและฟลุ๊คพงศภัทรมาสร้างเคมีชวนจิ้นในบทดาราสุดฮอตและคุณหมอมาดนิ่ง งานนี้สองหล่อกระตือรือร้นกันเต็มที่ พร้อมสร้างความสนุกแบบจุกๆ ให้คอซีรีส์วายได้ enjoy กันเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามคุณได้ไปต่อด้วยนะครับ มันครบรสมากครับ มีทั้งโรแมนติก
โรแมนติก มีทั้งสถาน
drama
drama แล้วสถานที่ต่างๆที่เราไป
แล้ว
location อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนเล่นกันเต็มที่มากครับ
ก็จะได้เห็น character ใหม่ๆของเราสองคนด้วย